การจะบอกเลยจะปีน ปีนจริงปีนเข้าบ้านจริงด้วยกูก็ถ่ายรูปพี่การปีนเข้าบ้านแม่งเลย
กลัวกลัวพี่เสกแบบทำร้ายพี่การว่ะ
เฮ้ยทำไงดีวะ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำทำจริงๆด้วย กวางกวางไปดูแม่สิพ่อคว้างอันนี้ใส่แม่กวางไปช่วยแม่นะกวางไปดูแม่นะไปเอาแม่ออกมาเร็ว
อืม
เร็วเร็วเร็ว อุ้ย อุ้ย
แย่แล้ว
อุ้ยทำไงดีวะ เฮ้ยต้องถ่ายรูปก่อน
ผมถ่ายวิดีโออยู่
เออดีมากดีมากถ่ายเลย ถ่ายตอนพี่กะพี่เสกเขาไอ้ที่ป่ะ
ถ่าย
ก็ลงเป็นคลิปไม่ได้ดิ ลงเป็นคลิปไม่ได้มันตัดสิบห้านาทีนะเขต
ก็ให้คนอื่นดูได้
เสกมันไม่เอาพี่การเลยนะ
อืม
ถ่ายติอีลุงคนนี้ปั่นจักรยานมา ดูดิดูดิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขตเขต
เฮ้ยพี่พี่ไปเลยไปเลย
รู้แล้วรู้แล้ว